สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าทดลองสอนของชาวคหกรรมศาสตร์ครับสำหรับประเด็นที่เราจะพูดหลักๆในคลิปนี้ก็คือ ในด้านการปฏิบัติงาน เราจะแบ่งออกเป็น4ด้านดังนี้ครับ
1. ความรู้ 2. บทบาทหน้าที่ บทบาทหน้าที่ประกอบด้วยการปฏิบัติงานในสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 3. ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคประกอบด้วย ปัญหาก่อนการทดลองสอน ปัญหาขณะการทดลองสอน ปัญหาหลังการทดลองสอน ปัญหาของสื่อการสอน และปัญหาของแผนการสอน 4. ประสบการณ์ที่ได้รับจากการทดลองสอน
สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ของเราได้มีนักศึกษาออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพขั้นทดลองสอน โดยจะแบ่งตามขนาดของโรงเรียนดังนี้ครับ โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษจำนวน 8 คน ขนาดใหญ่จำนวน 7 คน ขนาดกลางจำนวน 2 คน และขนาดเล็กจำนวน 8 คนครับ รวมทั้งหมดจำนวน 25 คนครับ
ค่ะสำหรับด้านความรู้เราจะได้ความรู้ในด้านการจัดการเรียนรู้ซึ่งครูพี่เลี้ยงจะให้คำแนะนำในการดูแลนักเรียนการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆเพราะนักเรียนแต่ละคนมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนอกจากนี้ได้ความรู้ในเรื่องการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพราะโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมีวิธีการเขียนแผนที่หลากหลายในการเรียนจะเน้นการลงมือปฏิบัติควบคู่กับการเรียนทฤษฎีซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กจะมีข้อบกพร่องตรงด้านการขาดอุปกรณ์การทำอาหารอุปกรณ์การตัดเย็บความรู้พื้นฐานโดยมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนตามศักยภาพและบริบทของโรงเรียนให้กับนักเรียนได้เหมาะสมแต่ในขนาดของโรงเรียนขนาดใหญ่จะมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ซึ่งการสอนทำให้สามารถสอนได้ตรงตามแผนที่จัดเตรียมไว้ค่ะ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงบทบาทหน้าที่ที่นักศึกษาสาขาคหกรรมศาสตร์ได้ไปทดลองสอนในระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับ บทบาทหน้าที่แรกนะครับก็คือการประกอบอาหารให้นักเรียนในโรงเรียนนะครับ บทบาทหน้าที่ที่ 2 ก็คือการควบคุมนักเรียนเข้ากิจกรรมต่างๆ บทบาทหน้าที่ที่ 3 ก็คือการจัดตกแต่งสถานที่ความสวยความงามในโรงเรียนนะครับ แล้วก็กิจกรรมในโรงเรียน ครับสำหรับปัญหาที่พบเจอนะครับก็คือปัญหาการประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนในโรงเรียนนะครับ ซึ่งปัญหาที่พบก็คือ งบประมาณไม่เพียงพอในการประกอบอาหารนะครับ จึงทำให้อาหารไม่เพียงพอแก่นักเรียนสำหรับปัญหานี้จะเกิดขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ
ในส่วนการปฏิบัติงานของนักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ในสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของทางโรงเรียน เช่น กิจกรรมกำกับลูกเสือ กิจกรรมคัดกรอง และกิจกรรมชุมนุมครับ
ค่ะสำหรับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสาขาเรานะคะ ทางสาขาเราก็จะเน้นไปทางด้านการปฏิบัตินะคะ เพื่อจะทำให้เด็กเกิดความรู้ความเข้าใจความสนใจค่ะ จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ เพราะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติ จะทำให้เด็กอยากเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้โดยตรงค่ะ
ปัญหาจากการทดลองสอน ปัญหาจากการที่นักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ได้พบเจอในสถานศึกษานั้น พบโรงเรียนขนาดเดียวกัน มีปัญหาที่คล้ายคลึงกัน ดังนั้นเราจึงสรุปประเด็นปัญหาได้ดังนี้ค่ะ ปัญหาจากการเตรียมตัวทดลองสอน คือปัญหาในการเลือกโรงเรียนทดลองสอน เนื่องจากนักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์มีครูพี่เลี้ยงที่ไม่ตรงสาย แนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหานะคะ คือการติดต่อโรงเรียนประสานคุณครูที่อยู่โรงเรียนค่ะ
ปัญหาในขณะทดลองสอนได้แก่ ปัญหาในชั้นเรียน มีนักเรียนบางคนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้อยู่ในชั้นเรียน แนวทางการแก้ไขปัญหา หากิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ นักเรียนบางห้องเรียนจะสนใจการเรียนการสอนในช่วงแรกๆเท่านั้น แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ ต้องหาสื่อการสอนและกิจกรรมเพื่อสร้างความสนใจให้แก่นักเรียน
ปัญหาและอุปสรรคของแผนการสอน 1. แผนการสอนไม่ตรงตามเรื่องที่จะสอน คือการที่เราเตรียมแผนการสอนไปอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งได้จากการปรึกษาครูพี่เลี้ยง และศึกษาจากโครงสร้างรายวิชา พอถึงวันสอนจริง ๆ ครูพี่เลี้ยงให้สอนอีกเรื่องหนึ่ง ทางเราจึงต้องจัดทำแผนการสอนให้ตรงตามเนื้อหาที่ครูพี่เลี้ยงแนะนำ 2. สภาพโรงเรียนไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน คืออุปกรณ์การเรียนการสอนไม่เพียงพอ อาทิเช่น อุปกรณ์ในการลงมือในภาคปฏิบัติไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน เพราะรายวิชาการงานอาชีพ ส่วนมากจะเน้นในการลงมือในภาคปฏิบัติ
ปัญหาและอุปสรรคของสื่อการเรียนการสอน บางโรงเรียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่เพียงพอ ซึ่งปัญหานี้พบเจอกับโรงเรียนขนาดเล็กทำให้นักเรียนไม่เข้าถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และในบางคาบสอนอุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการสอน อาทิเช่น ไม่มีห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ในการปฏิบัติงาน เพราะรายวิชาการงานอาชีพส่วนใหญ่ เน้นลงมือปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี จึงทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคเป็นอย่างมาก
ปัญหาหลังทดลองสอนคือ มีนักศึกษาบางคนที่ยังไม่ได้รับเอกสารการประเมินจากทางโรงเรียน จึงทำให้ต้องกลับไปโรงเรียนอีกครั้งเพื่อที่จะไปรับเอกสาร ค่ะนี่ก็เป็นปัญหาต่างๆ ที่นักศึกษาสาขาคหกรรมศาสตร์ได้พบเจอมาอาจจะมีบางปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ และบางปัญหาที่สามารถแก้ไขไม่ได้ แต่ทุกปัญหาที่ได้พบเจอก็สามารถนำมาเป็นประสบการณ์ที่จะใช้ในการฝึกสอนในอนาคตได้
ประสบการณ์ที่ได้รับและความภาคภูมิใจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการออกทดลองสอนนะครับ คืออาชีพครูไม่ใช่เฉพาะสอนในหนังสือนะครับ แต่หน้าที่ที่รับผิดชอบมีมาก ไม่ว่าจะเป็นการอบรมสั่งสอนทั้งคุณธรรม จริยธรรม สอดแทรกเข้าไปในเนื้อหานะครับ การเป็นครูประจำชั้นที่ดีให้กับนักเรียน และหน้าที่หลาย ๆ ด้านที่ต้องทำอาชีพครูไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ บางครั้งเจออุปสรรค เคยท้อแต่ไม่เคยถอย ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าความเป็นครูที่แท้จริงได้ซึมซับเข้าไปในใจ อนาคตอยากประกอบอาชีพครู และใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูที่ดีให้แก่นักเรียนครับ
ครับสำหรับรายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ